ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ขอสู่ช่อง Puifaii day กันแล้วค่ะ จะแบบว่าอย่างใดมันก็เกี่ยวกับสุขสันต์วันตรุษจีนแล้วนะคะแล้วก็สุขสันต์วันตรุษจีนนะคะ ก็คือว่าจะเป็นทางการนะคะ มีหัวข้ออย่างใดหนึ่งก็ส่วนแต่ว่าอยากจะว่าชีวิตมีหัวข้อห้ามด้วยนะคะ เพราะว่า แต่ว่าชีวิตนี้เรื่องราวอะไรมาฝากกันด้วยนะเพราะบอกว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะเป็นหัวข้อ 12 ข้อห้ามกันเลยดีกว่านะ ถ้าบอกว่าที่สังเกตไปแล้วนะคะซึ่งบอกว่า 12 หัวข้อข้ามหัวข้อห้ามด้วยจะบอกด้วยอย่างไร นะคะนอกจากนี้จะบอกว่าอย่างไรหนึ่งแล้วก็จะเป็นข้อห้ามทั้งหมด
ยังไม่รู้ใช่ไหม
12 ข้อด้วยนะคะ จะเป็นห้ามทำอะไรห้ามทุกที่ทุกเวลาบ้างด้วยนะ บอกว่าทางการอย่างใดหนึ่งนะคะแต่ว่าวิธีนี้ก็คือวันตรุษจีนนะคะ วันนี้อยู่ใส่เสื้อสีแดงมาวันตรุษจีนนะคะเสื้อแดงตรุษจีนเสื้อแดงตรุษจีนจะใช่ยังด้วยว่าถ้าจะเป็นได้หนึ่งก็แล้วแต่ว่ารู้จักกับเกี่ยวกับวันตรุษจีนของเราซึ่งบอกว่าอย่างใดหนึ่งเพราะว่าจะเป็นได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งห้ามทำงานบ้านและความห้ามทำความสะอาดก็คือ และการทำความสะอาดบ้านและทิ้งขยะในวันตรุษจีนจะทำโชคลาภเงินทองออกจากบ้าน ซึ่งบอกว่าห้ามทำงานบ้านก็เช่นล้างจานกวาดบ้านถูบ้านประมาณนี้นะคะเพราะว่าเราช่วยเราห้ามทำงานบ้านในวันตรุษจีนด้วยทำงานเช่นบอกว่าห้ามทำความสะอาดสิ่งได้ด้วยห้ามทำความสะอาดไม่ต้องทำอะไรเลยบ้าง ข้อที่สองห้ามซักผ้านะคะ ห้ามซักผ้าในวันตรุษจีนเทพเจ้าแห่งน้ำเกิดในวันตรุษจีน ห้ามซักผ้าแล้วก็ห้ามซักผ้าเครื่องแล้วก็ห้ามซักผ้ามือ เช่นนั้นบอกว่าห้ามซักเสื้อห้ามซักกางเกงในทั้งนั้นเด็ดขาด เฉพาะนะวันตรุษจีนห้ามซักอะไรทั้งนั้นแหละเขาบอกว่าห้ามซักผ้าห้ามซักทุกหลายอย่างห้ามซักต่างหลายอย่างด้วย ซึ่งบอกว่าห้ามซักทุกไม่ต้องซักอะไรเลยอยู่เฉยๆด้วย
ได้แล้ว
ข้อที่สามห้ามสระผมหรือตัดผม ตามเชื่อชาวจีนไม่นิยมตัดผมและสระผมในวันตรุษจีน ไม่สระผม ถึง3 วัน การกระทำจากว่าผมและจะพอกเสียงเสียบอกว่า
สวัสดีค่ะ
มั่งคั่ง มั่งคั่งแล้วก็ห้ามสระผมและตัดผมในวันตรุษจีน เพราะเทพเจ้าในอาจิตนั้นทั้งนั้น ซึ่งบอกว่าวันตรุษจีนห้ามสระผมและทั้งสิ้นด้วย
สวัสดีค่ะ
ข้อที่สี่ห้ามร้องไห้นะคะ
หวัดดีสิริ
อาจจะเป็น จะไม่แปลกที่อากงอาม่าและปั๊บป้าป้าป่าและหมาหมาจะไม่ดุหรือตีลูกหลานหลานในวันนี้เพราะวันตรุษจีนเพราะเทพเจ้าฉะนั้นร้องไห้เองเรื่องไม่ตีไม่เสียใจทางการตลอดชีพ
หวัดดีสิริ Thank you iPhone 14
ตลอดไปตลอดปี ซึ่งบอกว่าห้ามทำด้วย ห้ามร้องไห้อะไรด้วยนะจ๊ะ ข้อที่ 5ห้ามซื้อรองเท้าใหม่เพราะว่ารองเท้าในภาษาจีนชื่อว่าไฮแต่ว่าไฮจะบอกว่าห้ามซื้อรองเท้าใหม่แล้วก็จะเป็น แล้วก็ห้ามซื้อรองเท้าใหม่นะคะวันสัญญาณไม่ดีมันต้องใส่รองเท้าเก่าไว้ก่อนละกันนะห้ามใส่รองเท้าใหม่เพราะพระเจ้าในวันตรุษจีนนี้ก็คือว่าซึ่งว่าห้ามใส่รองเท้าไปด้วยแบบว่าอย่างที่สุดด้วย ข้อที่6ห้ามกินโจ๊กเพราะการกินโจ๊กในตอนเช้าในวันตรุษจีนเหมือนจากการคาดหวังไม่ให้ตัวเองร่ำรวยหรือทำตัวอย่างใดหนึ่งแล้วก็ห้ามกินเนื้อสัตว์ห้ามเพราะเทพเจ้าในวันตรุษจีนของเราด้วยว่าเทศกาลวันตรุษจีนห้ามกินโจ๊กห้ามกินเนื้อสัตว์อะไรทั้งนั้นด้วยเช่นจกหมูจกไก่จกปลาจกกุ้งห้ามกินอะไรทั้งสิ้นด้วยแต่เพราะแต่งานเลยไม่ได้ด้วยข้อที่7ห้ามพูดคำหยาบคายหรือทะเลาะกันการพูดในสิ่งที่ไม่ดีและไม่ว่าจะเป็นพูดคำหยาบพูดปลอและพูดไป ถึงความตายนะคะก็เช่นของตายนะคะห้ามพูดคำหยาบในวันตรุษจีนเพราะไม่ดีเพราะจะเป็นทะเลาะการพูดจา คำหยาบสุภาพไม่ห้ามพูดหยาบคายห้ามพูดคำหยาบอะไรทั้งสิ้นห้ามทะเลาะกันในวันตรุษจีนถ้าทะเลาะกัน จะไม่สามารถตรุษจีนได้ข้อที่8นะคะ ห้ามเข้าห้องนอนคนอื่นความเชื่อว่าหากเข้าห้องนอนคนอื่นจะโชคร้ายในวันตรุษจีนห้ามเข้าห้องนอนคนอื่นนั่นในเทพเจ้าในวันตรุษจีนนะคะก็จะเป็นออกจากบ้านได้โชคจะเป็นโชคร้ายอาจจะเป็นโชคร้ายได้นะคะเพราะว่าในวันตรุษจีนจะได้หนึ่งก็โชคร้ายห้ามสามารถไม่เข้านอนของคนอื่นและใดที่สุดตัวข้อที่9ห้ามใส่ชุดสีขาวและชุดสีดำเพราะว่า ห้ามใส่ชุดสีขาวและสีดำบอกว่าถ้าใส่บอกว่าไม่ถึงรางร้ายบอกว่าเฉพาะในวันตรุษจีนนะคะวันนี้เทศกาลวันตรุษจีนเฉพาะต้องใส่เสื้อสีแดงทางนั้นด้วยนะสีและมีชุดใส่เสื้อสีสันสดใสเท่านั้นด้วยว่าเฉพาะวันตรุษจีนต้องใส่เสื้อแดงและทุก สีสันสดใสก็ได้นะคะเฉพาะวันตรุษจีนด้วยอย่างไรบ้าง ข้อที่10ห้ามทำของแตก เช่นอย่างใดหนึ่งว่าจะเป็นรังร้ายได้อาจมาเยือแล้วก็เฉพาะวันตรุษจีนครอบครัว เจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะเพราะว่าคนที่เขาจะแตกแยกหรือมีคนเสียชีวิตได้ ห้ามทำของแตกในวันตรุษจีนของนั้นด้วยว่าห้ามทำสำคัญได้บ้างได้ห้ามทำอะไรทั้งสิ้นจะโชคร้ายวันนี้เทพเจ้าวันตรุษจีนนั้นด้วยจ้า ข้อที่11ห้ามใช้ของมีคมแล้วก็จะเป็นมีดกรรไกรแล้วก็มีคมนะคะเฉพาะวันตรุษจีนเทพเจ้านะคะ จะเหมือนว่าเราว่าการทำตัดความโชคดีโชคราออกไป แล้วก็ห้ามใช้ของมีคมเด็ดขาดแล้วด้วยก็บอกว่าวันตรุษจีนเทพเจ้าต้องงดของรูปแบบตามของไปก่อนละกันนะ ถ้าบอกว่างดของว่าใช้วันตรุษจีน ข้อที่ 12 ห้ามยืมเงินนะคะ ก็จะเป็นยืมเงินเหรียญหรือยืมเงินแบงค์นะคะ ห้ามยืมเงินเฉพาะวันตรุษจีนวัดเทพเจ้า ถ้าใครยืมเงินหรือพูดว่าไม่มีเงินในวันตรุษจีนเด็ดขาด ถ้าบอกว่าขอยืมเงินและเงินตลอดกาลแล้วก็เฉพาะวันตรุษจีนเทพเจ้าหัวข้อสุดท้ายนะคะ ต้องใช้หนี้ต้องทำงานนะคะห้ามไม่ต้องยืมของใครได้ด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับ สารว่าไปได้เลยสุขสันต์วันตรุษจีนข้อ12ข้อห้ามนะคะบอกว่าหมายถึงอย่างไรมัวแต่เที่ยวมัวแต่อะไรบ้างเนี่ยนะคะ จะว่าบรรยากาศสุดๆกันด้วยแล้ว ซึ่งวันตรุษจีนแล้วก็จะเป็นหัวข้อ 12 ข้อห้ามด้วยนะ ห้ามทำอะไรทั้งสิ้นห้ามอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเฉพาะตัวเราเอง ซึ่งห้ามทำอะไรบ้างทั้งสิ้นขอบคุณมากค่ะ ต่อจากด้วยว่า บางทีเนี่ยก็ ไม่นะคะจะว่าไปขอดูด้วยบ้างสำหรับคลิปนี้นะคะ จะสู่จะชอบ Puifaii day นะคะ ให้กำลังใจคอมเมนต์อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ก็ติดตามกดกระดิ่งนะคะไม่พลาดนะคะ ขอบคุณค่ะวันตรุษจีนแล้วก็เดี๋ยวว่าถึงมีเรื่องตรุษจีนใช่ไหมบอกว่าแต่ว่ามันเป็นเรื่องใดหนึ่งก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเจ้าตรุษจีนนะนะคะเพราะว่า มันเป็นเรื่องราวตรุษจีนแล้วในหนึ่งแล้วก็สินค้าด้วยนะคะสินค้าให้รวยด้วย สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย